สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ ครับวันนี้ก็ลงมาเนาะลงมาวัดพี่น้องมาเลาะวัดเลาะว่าทางวัดเพิ่นสิเฮ็ดบุญสูตรบ้าน ครับพอดีมาเลาะเบิ่ง ด้านหลังของศาลาการประเรียนวัดพุทธชัยมงคลพี่น้อง มาพ้อสร้างเพิ่นกำลังสาปูนอยู่เนาะ
ยังหอยยังหอย
สาปูนด้านหลังของศาลาการประเรียนพี่น้อง
เดือดร้อนยังล่ะ
สร้างเพิ่นอยู่เทิงหนังลานพี่น้อง
เว้ยยังเดือดร้อนน้ำโมอยู่
กำลังสาบปูนโบกปูนอยู่ครับผม อันนี้คือศาลาการประเรียนวัดพุทธชัยมงคลเด้อพี่น้องเด้อ หลังหมักใหญ่เลยพี่น้อง หลังใหญ่หลายวัด เอาศาลาการประเรียนเนาะหลังใหญ่หลายพี่น้องพุ่น กำลังเริ่ม ผู้มีจิตศรัทธาเพิ่นนำบริจาคปูนจากอิฐ ก็คอยเฮ็ดคอยก่อคอยสาบไปนำเนาะ ตามแรงศรัทธาพี่น้องเอ้ย โอ้หลังใหญ่ตัวพี่น้องเพิ่นเฮาก็ได้ก่อได้ได้สาบทั้งด้านหลังด้านเดียวนี่เนาะพี่น้อง นอกนั้นก็ยังเป็นเสาเป็นหางอยู่ วัด พุทธชัยมงคล ศาลาการเปลี่ยน สร้างสี่สร้างสี่คน สาบสามตามปูนหนึ่ง
เล็กโป้ใหญ่ตัวเคยมียังเอามาอยู่บ่
ยัง
เล็กโป้ใหญ่เอามาอยู่บ่ โยมเล็กโป้แปดหัก
เออ อยู่ชั้นสูงพุ่นก็มีพี่น้อง
มีมาอยู่บ่
คือจะมี
ไม่ได้ป้าไปเผาเมียอยู่บ้าน บ่ที่ว่าตาปูเล็กโป้
เดี๋ยวพอเขาเพชรสิพาไปเลาะเบิ่งทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
ถามหัวหน้า
ศาลาหลังใหญ่ดีเด้
ที่ผนังบ่อะไรจะ เบิ่งเก็บไว้เอาไว้แท้
เบิ่งอีกมุมหนึ่งพี่น้อง สร้างกำลังเร่งการฉาบอยู่เนาะ ฉาบด้านหลังแรกก็สิมาด้านข้างนี่ล่ะ ด้านข้างเพิ่นเฮาก็ก่อกะ เฮาก็ก่อได้ส่ำนี้พี่น้อง ทางด้านหน้าก็มีแต่ห่างแต่เสาอยู่ อืมหลังใหญ่เด้พี่น้องศาลาเนาะ ส่วนทรายนี่ก็มีผู้มีจิตศรัทธามาบริจาคเด้อพี่น้อง ทราย เป็นอิฐเป็นปูนก็มีแต่เพิ่นมาบริจาคเนาะ โดยแรงศรัทธาจากชาวบ้านเฮา พ่อใหญ่ปลา ลงมาสานตะกตากระต่อบ่พ่อใหญ่เอ้ย
เห็นไผบ่มี
ปูนปูนคนกำลังไปตัดใหม่อยู่ กำลังไปตัดใหม่อยู่ข้อยกำลังถ่าเพิ่นอยู่นี่ พี่น้อง หลังใหญ่คัก ด้วยแรงศรัทธาพี่น้องนี่กองอิฐกองนี้ก็ มีผู้จิตใจบุญมาร่วมบริจาคเนาะบ่ว่าปูน บ่ว่าทราย บางท่านก็บริจาคเป็นเงิน เพื่อสมทบค่าสร้างเด้พี่น้อง หลังใหญ่หลายเนาะเพื่อที่สร้างแล้วก็ใช้เงินอยู่ประมาณสามล้านจักแล้วบ่แล้วเด้อทั้งเบิด สามล้านบาทพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ปูกระบงกระเบื้อง ด้านข้างก็ ส่วนด้านนี้ก็ยังเฮ็ดตั้งยังเฮ็ด จางปางอยู่บ่ทันแล้วดอกครับ ทางด้านหน้าเนาะที่พ่อพากับเพชรพ่อคำเพชรพามายืนเบิ่งทางด้านหน้าพี่น้อง หลังใหญ่คักพี่น้องเอ้ย ศาลาการประเรียนเนาะ ศาลาการประเรียนวัดพุทธชัยมงคลเด้อพี่น้อง เพิ่นก็เริ่มก่อสร้างมาประมาณสามปีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สามสี่ปีแล้วเริ่มก่อสร้างมานี่เนาะห้ากะได้ซ้ำนี่ล่ะ ปีนี้ก็จะน่าเป็นปีที่ห้า ที่สร้างมานี่ก็เฮ็ดไปปีละเล็กละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้ก็ได้ ก่อได้โบกด้านข้างทั้งสองข้าง แต่ว่าบ่ทันแล้วเนาะ คือคือเห็นภาพนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยโบกไป ก่อไปด้านหลังเฮ็ดด้านหลังก่อน ครับ หน้าจัวด้านหน้าเนาะ เพราะว่าหลังใหญ่เป็นศาลาการประเรียนหลังใหญ่ดีพี่น้องเอ้ย หลังใหญ่หลายเนาะ นี่ครับ วัดพุทธชัยมงคล ศาลาการประเรียนหลังใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย มันใหญ่หลาย ไปยังไงข้าให้มาเฮ็ดอันนี้น้ำเพิ่นซะก่อนมื้อนี้ เออได้อยู่ นี่พี่น้องวัดพุทธชัยมงคล พี่น้องชาวบ้านกำลังมาร่วมกัน กำลังมาร่วมกันเฮ็ด ยิบหมากยิบเมียงเฮ็ด กาทงกาทางพี่น้องเนาะตามประเพณี บ้านปากหิม่วงกำลังมาร่วมกันครับ นี่พี่น้อง ผู้เฒ่าผู้เพิ่นก็มาร่วมกันสานหมาก สานกระทงเนาะยิบหมากยิบกระทงแล้วพี่น้องนี่ดิ มีแต่ผู้สาว ผู้สาวเลยพี่น้องมีแต่ผู้สาว มาซอยกันยิบหมากยิบผู้เนาะมื้อนี้เนาะ บุญสูตรบ้านมื้ออื่นพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้ผู้แสผู้สาวเพิ่นก็มาเตรียม กำลังทยอยทยอยมาพี่น้องเอ้ย ฝ่ายซ้ายก็มีเริ่มทยอยมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ยูทูบเบอร์ดังๆเขาได้เดือนละสองแสนกว่าบาท
เริ่มเริ่มทยอยมาแล้วล่ะ
เช่นบักกรุงเทพเราที่พวกเจ้านี่มือปราบพวกบักไอ้ ไอ้เนี่ยไอ้ อะไร
อีหยังมันออกคลิปไอ้
มาท่านห้างสงสาร
บ้า ได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้นแล้วเว้ยเนาะเฮ็ดจังได
จักตอกพี่น้อง จักตอกจักตอกพี่น้อง มาซอยกันจักตอก
มันบ่แล้วบ่แล้ว
เตรียมงานบุญสูตรบ้านจักตอกสิไปเฮ็ด อืม มุมสี่แจของของบ้านนะพี่น้อง พี่น้องปองปลายผู้นำมาซอยกัน ตัดใหม่มาจักตอก
บ้าเทคใส่กันอยู่ดิ
พระเพิ่นก็มาซอย พระเพิ่นก็มาซอย
บ่คิดตกลงซ้ำใดซ้ำนึงเดี๋ยวเอาผ้าซับเอาอันนี้มันอันตรายเฮ็ดจังไดล่ะ
ต้องให้พูดขึ้นขึ้นไปให้ เฮ้ยด้วย ด้วย
เอาอยู่ดอกเอาซ้ำใดซ้ำนึงนี่ละ
ผู้นี้ก็พระคือกันเพิ่นมาซอยพี่น้อง
หมายคือในโรงเรียนโม่เรื่อง แม่นบ่ ฮะหมูน้ำผึ้ง
ได้ยินบ่ได้ยินว่าเราเว้าหั่น
สีเหลืองเนี่ย
มันบอกมันคุณศาสตร์